อันนี้ก็คือ C นะครับ C มันก็จะอยู่ที่ด้านหลังเครื่อง ดึงขั้วมาขั้วนี้ใส่สลับกันได้นะครับเพราะว่ามันเป็นไฟ AC นะมันสลับขั้วอยู่แล้วนะ สลับไปสลับมาเพราะฉะนั้นดึงขั้วไหนก็ได้ครับ ดึงขั้วออกมามีสองขั้วดึงออกมา เราดึงออกมาเสร็จแล้วก็ทำการวัดครับ ดูค่ามันก่อนครับว่ามีเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมี9ไมโครนะครับเป็น9ไมโครฟาราด500โวลต์ ค่าของมันก็คือ9ไมโครฟาราด500โวลต์ โดยตั้งไปที่C นะครับไดโอด C ตรงนี้ น้ำกับปุ่มเหลือง ให้เป็นไมโครฟาราดนะครับ ให้เป็นไมโครฟาราดนะครับ จากนั้นก็ทำการวัดดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ จี้ไปที่ขั้วนะ ได้เลยครับ 8.86 ได้ 8.86 ไมโครฟาราด ได้ 8.86 ไมโครฟาราดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเต็ม เนื่องจากการพลาดผิดพลาดของมิเตอร์ด้วยนะครับหรืออื่นๆ เรียบร้อยครับ
ถ้าวัดได้ค่าใกล้เคียงอย่างนี้ ก็แสดงว่าไม่เสียนะครับ เพราะว่า พวกนี้มันจะมี ค่าความคลาดเคลื่อน ได้เล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการวัดค่าได้ลดลงไปเล็กน้อยอย่างนี้นะครับก็ถือว่า C ตัวนี้ยังดีอยู่ครับ ถ้าลดเยอะก็แสดงว่าค่ามันลดไปแล้ว ก็ควรเปลี่ยนใหม่ แต่ถ้าหากว่าวัดแล้วไม่ได้เลยก็แสดงว่า C แห้ง นั่นก็หมายความว่ามอเตอร์ไม่สามารถหมุนได้นั่นเองครับแต่ถ้า C ค่าลดลงมาก็จะทำให้มอเตอร์หมุนไม่แรงนะครับ กำลังตกลงนั่นเอง สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ